อีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงประกอบ
เพลงพิเศษอีกเพลงหนึ่งอืม
ละครเพลงพิเศษเพลงหนึ่งก็คือยินดีที่ไม่รู้จักแล้วก็เพลงนี้ก็คือผมว่าดังสถานประเทศเลย
ใช่ อ่าอ่าอ่า
กีตาร์โปร่งมีแค่ขึ้นตรง intro ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ที่ที่น่าสนใจแต่ว่าเพลงนี้ก็คือแปลกที่คีย์อีกแล้วคีย์ E flat
ใช่ E flat แล้วก็ก็คำถามเดิมถ้าเราเห็น
เออ
E flat แล้วเป็นเพลงร็อก
อืม
ส่วนใหญ่ก็
ก็จูน E flat เล่น E
ก็จะจูน E flat แล้วเล่น E เพราะว่าหลายๆวงร็อกในตำนานก็ทำแบบนั้นจูนไหมครับ
ใช่ ผมไม่จูนผมใช้ capo เหมือนเดิม
อืมใช้ capo อ่า
ซึ่งซึ่งทำไมคือผมผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ผมมองว่าในในมุมคนเล่นกีตาร์โปร่งไม่ค่อยเล่นฟอร์มคอร์ด E
อ่ามันไม่เพราะ
เพราะ ใช่ด้วยด้วยอะไรบางอย่างคือแบบด้วยด้วยความมันไม่ linking อ่ะ
ใช่เพราะมันเพราะว่ามันมันเปิดได้แค่
เออ
E ที่เหลือมันเป็นคอร์ดทาบ
ใช่ ใช่
ผมจะเห็นว่าถ้าเป็นผมเล่นนะมันก็จะมีผมจะเล่นเป็นแบบเนี้ยเป็น
ใช่ อ่าใช่ซึ่งทำไมรู้ไหม
ซึ่งมันมันจะทำให้รู้สึกแบบหนึ่ง
ผมว่ามันอึดอัดเพราะว่าคุณไม่มี
อืม
space สำหรับการผ่อนถอยหลังเว้ยคือคือสมมุติว่า
อ๋อมันสูงขึ้นได้อย่างเดียว
ใช่ผมจะชอบเล่นฟอร์ม D พวกมือกีตาร์ชอบเล่นฟอร์ม
อ่า
D พวกกีตาร์โปร่งครับเพราะว่ามันจะสามารถขึ้นไปเป็น
อ่า
A อย่างเงี้ยตัวเบสมันขึ้นได้ไงหรือต่ำไปจนถึง
อ่า อ่า
E
อ่า
แต่พอเราไปบล็อกที่
หรือ
E อ่ะ
มันต่ำสุดที่ E แล้ว
มันต่ำสุดที่ E แล้ว
มันถอยไม่ได้
ใช่เบสมันได้แต่ไปข้างหน้าอย่างเดียว
อืม
มันอึดอัดผมว่าความรู้สึกของ
กีตาร์โปร่ง
คนคนเล่นก็อึดอัดแล้วก็ความรู้สึกของการได้ยินก็อึดอัด
ใช่เพราะผมรู้สึกว่าเพลงถ้ามันเป็นเพลงแบบคีย์
มันจะแหลมแหลม
E อะ
อ่า
แล้วเป็นเพลงร็อกอะ
อืม
มัน E minor ได้เพราะร็อกมันต้องการที่ร็อก minor มันต้องการความอึดอัดอยู่แล้วแต่พอเป็น
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
major มันแบบ
ผมว่า minor อ่ะพอมันเป็น minor ถ้าฟอร์ม E minor มันมันเปิดสายโน้ตได้เยอะมันแบบ
อืม เออ
แต่ว่าพอเป็น E major เงี้ยจบเลย
จบเลยใช่
ได้แค่เนี้ย
ก็อย่างที่บอกเออ
ได้แค่เนี้ย
แล้วไม่งั้นก็ต้องเป็น voice อย่างเนี้ยคือแบบ
ใช่ใช่ ซึ่งก็
มันจะรู้สึกแบบหนึ่งมันจะแบบเป็นลอย
ใช่ เออมัน
ๆคือไม่ได้มันไม่ดีนะแต่มันให้ความรู้สึกแบบหนึ่ง
ซึ่งแล้วก็อย่างหนึ่งคือเล่นแล้วก็จะจำแบบก็จะซ้ำเลยนะ
ใช่ใช่
ไอไอเนี่ยไอสิ่งเนี้ยเล่นแล้วซ้ำทันทีเลยนะ
นึกออกเลยเพลงอะไร
ใช่เยอะแยะเลยอ่ะ
นะครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็เลยเราก็เลยเล่นเป็นตัว
อ่าวัน คาโป
ใช่เป็นคาด capo แทนผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายแล้วก็ฟังดูสบายกว่า
อืม
ก็เป็น
อ่าเล่นแบบนี้
อ่าก็เป็นคีย์เป็นก็เล่นธรรมดาเลย
เล่นคอร์ดธรรมดาหมดเลย
แล้วก็อันธรรมดาเลยแต่ว่าผมจะชอบเล่นคอร์ดนี้ตัว
อืม
E ใช่ไหมสมมติ E อย่างเงี้ย
อ่า
สมมติ อี เซเว่น ผมชอบเล่น
อ่า
position นี้ อ่าอะไรเป็นอันนี้เป็น F อ่าในว่ากันใน
อันนี้ ก็คือเหมือนเป็น triad เป็นเหมือนแบบ
อ่า ใช่แต่ผมจะเพิ่มตัวนายเข้าไปด้วย
เป็นเซเว่น ก็คือเป็นเหมือนเป็น dominant nine อ่ะใช่ไหม
ใช่ dominant nine
ที่ Tattoo Color ชอบใช้
อ่าอันนี้ใช่ไหม
เออใช้เหมือนกันใช่ไหม
เป็นมันคือคอร์ดแจ๊สอ่ะเออ
คอร์ดแจ๊สอ่า dominant nine
ซึ่งพอผมจะสามารถเปิดสายนี้ได้ด้วยนะ
อืมอืมพอใส่ capo นี้ใช่ไหมครับ
อืมตัวตัวสองอ่ะ น่ะเนี่ย มันก็จะเพาะ
อ่า อ่าโอเค
เพราะว่าถ้าเราเล่นแค่ตรงเนี้ยมันก็จะแหลมแหลม
เออ
กีตาร์โปร่งมันจะไม่ไม่คุมแต่ถ้าเราเปิดเข้าไปด้วยมันก็จะแบบ
อืม อ่าเออ
น่ามันก็จะเพาะขึ้น
อันนี้คือไอเดียการเล่นกีตาร์ขึ้นมาเป็น
ใช่
E flat
หนึ่ง E flat แล้วก็คอร์ดสามนะครับสาม
อ่าสามอืม
minor นะก็คือเป็น G G minor
อ่า ก็ diatonic นะครับ
แล้วก็ไปคอร์ดสองแต่เป็นสองที่เป็น
dominant seven
dominant seven add nine ด้วย
Dominant ไนน์ เป็นสอง
อ่าใน
Dominant ไนน์
จริงๆมันคือคอร์ดนี้อ่า
ซึ่ง
F เอฟ
อืม
เซเว่น นั่นแหละ
เอฟ เซเว่น เอฟ ไนน์ซึ่งเป็นคอร์ดซึ่งเป็นคอร์ดนอกคีย์
แต่ผมเล่น voicing นี้อ่า นอกคีย์ใช่ไหมอ่า
เวลาเจอนอกคีย์อย่างเงี้ยเสียงมันจะเฮ้ยอะไรวะ
มันเนอเนอเออมันจะเนอเนอนิดนึง
เอ่อแล้ว เวลาเจอผมจะรู้สึกมันไปไหนต่อ มันจะต้องส่งไปไหนจากที่ไปไหนต่อครับ
อ่า ไปห้าครับ
ห้าก็คือคอร์ด B flat
B flat
เพราะฉะนั้นไอ้ เอฟ เซเว่น น่ะมันเป็นห้าของ B flat ครับ มันคือ
ใช่
secondary dominant
อ่า
เพราะว่าจริงๆ F ในคีย์ E flat คอร์ดสองต้อง F minor แต่โฟร์เล่นเอฟ
อืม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 ใช่
เซเว่น ซึ่งไปยืมก็คิดว่าไปยืมมาจาก B flat อะ
อ่าใช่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 
มอง B flat เป็นหนึ่งใช่ไหมครับ ลองเล่นให้ฟังอีกทีได้ไหมครับตั้งแต่ต้น
อ่า อ่ะ ดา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 
อืม
ดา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 
อ่า อ่า นี่คือคอร์ดนอกคีย์ทีนี้เพลงนี้มันดังจนทุกเราพวกเราคุ้นแล้ว
อ่ามาเนี่ยใช่
ฟังก็จะรู้สึกว่าปกติ
อ่า
แต่ถ้าฟังแต่คอร์ดอย่างเดียวแบบไม่มีร้องมันจะแบบเฮ้ยอะไรวะนิดนึง
อ่า อ่า จริงๆผมชอบคอร์ดเพลงนี้นะ
อ่าเท่มากเลย
ท่อนท่อน pre-chorus อะไรเงี้ยก็คือยากหมด
เอ่อ อ่าเป็นท่อน pre-chorus เป็นไงบ้างครับ
pre pre-chorus ก็จะเป็นเริ่มด้วยคอร์ดสามอ่ะแปลกไหมอยู่ดีให้เธอลืมโลกมามาคอร์ดสาม
อ่า อ่าอ่า เออ
แล้วก็ไปคอร์ด
มีนอกคีย์ใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่ห้า minor ลืมมันไป
เออ
ให้เหลือ
อันนี้คอร์ดบี
บีเซเว่น เอ้ยไม่อ่า
เซเว่น
ซี เซเว่น
ซี เซเว่น แล้วไปไหนต่อครับ
แล้วก็อันนี้ไปกลับมาไอ้ที่สอง dominant อีกที
อืม เออแล้วก็ไปห้า ถูกไหมเพราะไอ้สองเมื่อกี้ก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมเป็น secondary dominant ส่งไปห้าแต่ไอ้คอร์ดเมื่อกี้จากคอร์ดสามใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ต่างๆนานาใช่
นี่เธอแห่งใจแล้วไปคอร์ดอะไรนะ ซี เซเว่น ใช่ไหมครับ
อ่า B flat B flat minor
อ๋อโอเคห้า minor
ลืมมันไป ใช่
ก็คืออันเนี้ยห้า
ห้า minor
minor ยืมมาจาก key parallel minor ของ E flat E flat minor
อืม อ่าลืมมันไปไฮเลือนี่เป็น ซี เซเว่น
ถูกไหมครับ
ใช่
แล้วไปไปไหนต่อครับ
แล้วก็ไปสอง dominant อ่า
เห็นไหมมันก็เป็น secondary dominant อีกแล้วคือ
อ่าอ่า
ซี เซเว่น น่ะเป็นห้าของ
อืม
F
อ่า อ่า
ส่งไป F แล้วก็ F
อ่า
อ่าถูกไหมพวกไอ้พวกคอร์ดนอกคีย์ส่วนใหญ่ผมก็จะหาว่า
<laughs>
ถ้าไอ้คอร์ด minor ประหลาดๆมักจะมาจาก parallel
อืมอืม อืม
อืม แต่ถ้าเกิดมันเป็นคอร์ดเซเว่นหรือแบบ major ส่วนใหญ่จะเป็น secondary dominant ของไอ้
อืมอืม อืม
คอร์ดถัดไป ไปยืมมาส่งไปคอร์ดถัดไปอันนี้ก็คือไอเดีย
อ่าฮะ อ่าไปยืมมาส่งเออ
แต่ตอนแต่งก็คงไม่ได้คิดคิดเป็นเสียง
ไม่คิดคิดเป็นเสียง
นะฮะแต่ว่า
ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยถ้าฟังจริงแล้วไอคอนเซ็ปต์มันคือคอร์ดมันจะแบบกดดันนิดนึง
อ่า
คอร์ดมีความมีความประหลาดมีความเครียด
เครียดมันมี tension มันมี tension
ใช่ประหลาดทุกคอร์ดเลย
อ่า
ทุกคอร์ดนี่ก็นี่ก็ประหลาดแต่ว่ามันจะทำให้ไอคอร์ดสุดท้ายอ่ะเหมือนเหมือนหนังจบ
คือ
happy ending
อ่า นี่คือการไอเดียใช่ไหมครับ อ่านี่คือคุณค่าของ
ใช่
secondary dominant หรือการสร้าง tension เข้ามา
อืม
อย่างที่บอกว่าเราคุ้นกับเพลงนี้แล้ว ถ้าเราเล่นขึ้นมา
อ่า ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราอ่าเห็นทุกความสุขได้เป็นนอนสดใส อ่ามันก็ไม่มีอะไร
เราจะไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดเราไม่นึกถึงเพลงนี้เราฟังแค่คอร์ดอะ
อ่าไม่มีอะไร อ่า อู้
มันมันจะเหม็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอพอมันลงตัวแล้วมันมีเพลงที่เราจำได้แล้วมันก็จะโอเคนะครับแต่มันก็จะได้ความตื่นเต้นแบบหนึ่ง
อ่ามันจะดูแบบแปลกๆอืม อืม ใช่
ของไอเดียตรงนี้
สำคัญคือมันต้อง resolve ไง
ใช่มันต้อง resolve เพราะ
มันต้อง resolve
ถึงบอกว่า secondary dominant มันจะต้อง dominant เพื่อส่งไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
ใช่ใช่คือถ้ามันไม่ resolve มันก็จะแบบเอ้ย
มันจะเหม็นอะแล้วเหมือนเล่นผิดอะอ่า
เออมันจะมันจะประหลาดเออเหมือนเล่นคุณเล่นคอร์ดอะไรหรือคีย์อะไรอะไรเงี้ย
อืมแต่อย่างเงี้ยคือดนตรีมันมีที่มาที่ไปเราสร้าง
ใช่
tension ขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์หนึ่งเพื่อที่จะส่งมันไปไหนสักที่หนึ่ง
ใช่ สร้างทางสร้างเข้ามาแล้วก็ต้องสร้างออกไว้ด้วยอ่า
อืมนะครับแล้วก็จริงๆคือทฤษฎีอธิบายได้ในมุมผมอย่างที่ที่ถามโฟเมื่อกี้ว่าตอนคิดก็คงไม่ได้คิดทฤษฎี
อืม
แต่ว่าในมุมของการเรียนรู้อะถ้าเราเข้าใจทฤษฎีแล้วอธิบายด้วยทฤษฎีเราจะเข้าใจมันได้ภายในสองนาทีหรือนาทีเดียวว่าอ๋อมันคือ
ใช่
secondary dominant แล้วคุณก็ไปศึกษา
ใช่
secondary dominant
มันจะเอาไปใช้ต่อได้
ใช่แล้วเวลาคุณอยากได้ความรู้สึกแบบนี้คุณก็เอาไอ้ secondary dominant เนี่ยไปใช้
อ่า อืมอืม อ่า ประมาณนั้น
นะครับ
ครับ
ทีนี้อีกอันนึงครับ intro riff เพลงนี้ขึ้นเล่นยังไงครับ
อืม intro intro ก็จริงๆมันเป็น traditional แบบเหมือนจริงๆผมผมว่าได้
เอ่อ
vibe แบบพวกเอ่อเพลงวินเทจ
เอ่อ
ว่าแบบ แล้วก็ จริงมันไม่มีอะไรอ่ะใช่
ไม่มีอะไรเลยก็เหมือนเป็น bass line เป็นอะไรธรรมดาเลย
ใช่แต่ว่าก็คือลือบ้าบือ ก็คือจริงๆมันต้องการที่จะเคลื่อนจากเบสดา
เอ่อ
ดา
เอ่อ
ดา
เอ่อ
ดาดาดาแต่ว่าเพิ่มตัวตัวไส้ไอตัวนี้ไป
มี syncopate หน่อย
อ่าแทนแทนที่จะเป็นแบบ
มันจะดูแบบไม่มีอะไรไม่ตื่นเต้น
อ่า การแวะเข้าไปเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจ
ฮะ
จริงๆอันเนี้ยน่าสนใจ
อืม ก็จะมี
อ่าใช่
อ่าเหมือนก็มี secondary dominant ซ่อนอยู่อ่ะห้าห้าห้าหนึ่ง
ใช่ ใช่
อ่า
ดาดาดาจริงๆแล้วมันเหมือนมีเซเว่นนะเพราะว่ามันยังอยู่ในห่วงของคอร์ดหนึ่งอยู่ใช่ไหม
อ่า อ่า
การได้ยินตัวเซเว่นในช่วงนั้นน่ะมันทำให้รู้สึกมี tension นิดนึงอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยเตอดาดา
ฮะอ่า อ่า
ถ้าถ้าเราได้ยินตรงเนี้ย
ฮะ อ่า
มันคือคอร์ดเนี้ย
มันก็จะได้ความรู้สึกแบบนั้นใช่ไหมเพราะในใน
ใช่
riff ที่เป็น single note แบบเนี้ยหลายๆครั้งเราก็จะได้ยิน
อืม
harmony อยู่แต่แค่เราอาจจะไม่ได้ไปสนใจมันมากใช่ไหมครับแต่มัน
ใช่ ใช่แต่มันทำให้เราได้ได้ได้ความรู้สึก
ความน่าสนใจ
มันสร้างความรู้สึกเออของของคอร์ดนั้นอะไรเงี้ยครับบวกกับใส่
อ่า นะครับ
octave เข้าไปผมเล่นเล่นเป็น
อ่า
octave ก็ คือเหมือนเล่นคู่แปดเลยทั้งหมด
มีออกมี octave ดับอยู่
ใช่ octave ดับอยู่
ในในสตูดิโอใน master
ใช่
แต่เล่นสดก็คือเล่นลายเดียว
ก็มีกีตาร์สองคนไงก็ก็ปู่เล่นตัวต่ำผมเล่นตัวสูงไปอะไรเงี้ยอืม
อ่าก็ให้ปูเล่น ตัวต่ำอ๋อโอเค นะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นยินดีที่ไม่รู้จัก
ครับ
โอเคสุดท้ายครับมีถ้าคุยกับ twenty-five Hours ไม่พูดถึงเพลงนี้ก็คงไม่ได้
อ่า
กับเพลงยินดีที่ไม่รู้จัก
อื
ไปคุยกับโฟมาแล้วว่าเล่น
ม
original มันเป็น E flat และคาด
E flat
capo ช่องหนึ่งเล่น D ถ้าปัจจุบันที่วงเล่นเป็นคีย์อะไรครับ
อืม ผมเล่นเป็นคีย์ดีไปแล้ว
อ่า
ในเล่นคอนเสิร์ตเล่นไลฟ์เนี่ยก็คือ
อืม
มันจะ save save เสียงแหลมของแหลมด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเยอะครับ
เออ อ่าแล้วฮะ แล้วก็ตัวปู่จะได้ไม่ต้องมีกีตาร์จูนสองแบบด้วยใช่ไหม
โอ้ใช่ใช่ไม่งั้นนะก็เล่นยาก
แต่ว่าตอน ตอน original ในห้องอัดก็คือเล่น จูน E flat มาหรือว่าเล่นเล่น
เป็น น่าจะเป็นเป็นเป็น E flat เลยอะ
คือจูนตรง
เราจูนตรงนั่นแหละแต่ว่าเราเล่น
จูนตรงแต่เล่นเป็น E flat นะครับ
E flat ใช่ครับ
แล้วก็ไปเล่นเป็น D มาหลายปี
<laughs> อ๋อได้
แต่ว่าที่คุยกับโฟไว้อะคุยเป็น E flat เพราะฉะนั้นวันนี้เลยต้องขอให้ปูเล่น E flat เหมือนกัน
จัดไปครับ <laughs> จัดไปครับได้ได้
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงกันนิดนึงนะครับจะได้จะได้เหมือนแกะตามได้เลยนะครับ
ตาม master
ตาม master ได้เลย
ได้ครับ
เอ่อโฟบอกไว้ครั้งที่แล้วว่าท่อนขึ้นเพลงที่เป็น lick
อืมอื
riff ที่จำเพลงได้
ม
ปูเล่น octave ต่ำโฟเล่น octave สูงใช่ไหมรวมกันก็น่าจะประมาณนี้นะผมไปแกะลายที่โฟไปดูของลายที่โฟเล่นมานะครับอ่าลองดู
ใช่ครับใช่ครับ อ่าประมาณมา โอเคมา
อ่าก็เล่นเป็นโน้ต
อ่าครับ
single note ธรรมดาเลยนะครับแต่ในเพลงนี้จุดที่น่าสนใจคือก็จะมีลายกีตาร์ที่มีความเป็นแบบ
ใช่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 
twenty-five hours อีกแล้ว
อืมอีกแล้วใช่ไหม
ที่เราคุยกันมาตลอด คือมันไม่ใช่อีกแล้วแหละ เพราะมันเป็น twenty-five hours เลยเป็นแบบนี้นะครับ
<laughs> ครับ
ลายที่ขึ้นมาเจ๋งๆเลยก็คือในท่อนคอรัสจะมีลายที่เหมือนเล่นเป็น unison bend นะตีดีดิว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 อ่า
อื มอ๋อ อ๋ออ๋อครับ
อ่า แต่ว่าก่อนจะเข้าคอรัสมันจะมี ยินดีที่ที่แบบปู่เล่นดับกับ
เปิบเปิบเปิบเบิร์นใช่ไหม
อ่าตรงนั้นเล่นเป็นไงครับเป็น ก็ไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามันก็คือลายเหมือนเมโลดี้ร้องเลย
ใช่
นะ
ยินดีที่ใช่ครับ
นะก็มีตัวอะไรบ้างในตัว E flat นะครับตัว F แล้วก็ตัว G อ่าแล้วก็มาเข้า
ใช่ ใช่
root ของคอร์ด บนท่อนท่อนคอรัสนะครับ
ใช่
ก่อนท่อนคอรัสมันมี A flat
ใช่
A flat minor
ยินดีที่โอเค อ่าฮะ
G minor C C minor ก่อนใช่ไหมครับ
แป๊บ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 
มีวางยาเป็น
อ่าอ่า
ซี เซเว่นแล้วก็ E R F เซเว่น แล้วก็ B flat
อืม
ซึ่งคอร์ดนี้ผมไม่ได้แกะเองครับ แกะมาผิดครั้งที่แล้วคุยกับโฟแล้วโฟบอก
อืมมัน
อ่า มันก็จะมี tension ที่แบบเหมือนแบบเนี่ยเหมือนคอร์ดนอกคีย์มีแบบ
ใช่
อ่าห้าหนึ่งห้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ใครสนใจเราไปดูตอนที่แล้วนะอ่ะทีนี้ปู่เล่นเป็นยังไงครับ
อืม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  ครับ
ในลายตรงเนี้ยอ่ะ
เอ่ อผมจะเล่นอย่างนี้โอเคมา one two ยินดีที่
ลองเล่นให้ดูหน่อยอ่ะโอเค ครับก็จากอันอามาแล้วก็เล่น
ประมาณนี้ประมาณนี้
root ทีนี้มันจะมี unison bend ใช่ไหม
มันเราเราจะใช่เรา
อ่าซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกว่า
มัน
unison bend ใช่ไหมคือปู่ดันสองโน้ตเป็นโน้ตเดียวใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่เป็นเป็นแบบ
ผมดันไม่ได้ อ่ามันคือ ก็โน้ตเดียวกับ
ใช่ ถูกต้อง
แต่ว่ามีการดันไอ้สายข้างบนเนี้ยให้มันได้โน้ตเดียวกัน
เพื่อเพื่อให้มันโดดออกมา
อ่านะครับอันแรกก็คือเหมือนเมโลดี้ก็คิดตอนคิดน่าจะคิดเป็นเสียงเหมือนกันหมดเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ตื้อดื้อดื้อดื้อใช่ไหมครับ
ทำยังไงไม่ให้มันไปกลบกระชนกับเสียงร้อง
อืมอ่าก็คือเป็นดาดาดาจากดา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 วแล้วก็ดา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 วก็ลงลงคอร์ดเหมือนเดิม
อ่าอ่าอ่า ลงมีลง minor
อ่า ตรงนี้ก็คือเล่นตัวสาม ใช่ไหมอ่า
อ่าเป็นเป็น minor ใช่ครับ
ปรับโน้ตให้มันเข้ากับคอร์ดที่ harmony ที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็
ใช่
ก็เล่นคอร์ดใช่ไหม
แล้วอันนี้ก็คอร์ดธรรมดา
อ่า ใช่ไหมแล้วก็รอบที่สอง
รอบที่สองเป็น
ก็กลับกันมันก็คือเหมือนลายตอนแรกถูกไหม แล้วก็เป็น
ใช่ ใช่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 
อ่าก็คือเหมือนคิดเป็นโน้ตเหมือนกันว่าจะวิ่งกลับเข้ามาตัวนี้ยังไงใช่ไหมครับตัวไอตัวที่เป็น
ครับ ใช่ใช่ใช่
minor
ใช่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 
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นคอร์ดหมดเลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวปูลองเล่นทั้งหมดให้ดูอีกทีได้ไหมครับตั้งแต่ขึ้น hook มาเลย
ใช่ครับใช่ครับ อ่าได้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  one two ประมาณนี้
นี่ก็เป็นไอเดียการเล่นเล่นกีตาร์ไฟฟ้าของ twenty-five hours นะครับ
<laughs> ครับ ครับครับ
และเพลงนี้ก็ตกใจจากท่อนนี้ตัดปุ๊บเข้าโซโล่ไปเลยแล้วโซโล่ก็แบบเตะหูมากอ่าแล้ว
อืมอืมอืม
คอร์ดมันก็แปลกๆเหมือนแบบเหมือนท่อนจงใจอะไรให้ตกใจหรือเปล่าไม่รู้เพราะเหมือนพอจบ hook ใช่ไหม
อ่า
ไปเลยแล้วมันควรจะต้องมีอีกห้องหนึ่งหรืออะไรเงี้ยแต่แบบไปเลย
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
นะครับ อ่าอะไรอย่างเงี้ยทีนี้โซโล่เล่นเป็นยังไงครับ
one two three four อืม
อ่า ไม่ได้เล่นนาน
<laughs> ไม่เล่นนะ
อ่าเพราะว่าเล่นเป็นเป็นดีด้วยใช่ไหม
คือ ใช่คือปกติอะเล่นคีย์อีกคีย์หนึ่งด้วยแล้วก็
อ่า
เล่นเล่นโชว์อีกแบบหนึ่งด้วยไม่ได้เล่นแบบเล่นโชว์แบบ
อ๋อไม่ได้เล่นตาม original แล้วอ่ะมันโซโล่ตรงนี้เนี่ยก็เป็น
ใช่
unison เป็นซะเยอะเป็นดันสายคู่ซะเยอะใช่ไหมไอเดียเหมือนกับตอนคอรัสเอามาขยายคอร์ดโซโล่เนี่ยขึ้นมาเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
G minor ครับ
อ่าฮะใช่ครับ
สองห้อง B flat minor
อืมใช่
แล้วก็เป็น ซี เซเว่น ของนอกคีย์ เป็น เอฟ ไนน์ สองห้อง
อืม
ก็นอกคีย์เหมือนเดิมแหละแล้วก็มาเป็น B flat เซเว่นซึ่งคอร์ดนี้ก็มาจากมาจากท่อนในเพลงแหละมาจากท่อน pre อ่ะ
อืมอืม อืมอืมอืมครับใช่ใช่
ใช่ไหมครับอ่าโอเคทีนี้ปู่เล่นอะไรบ้างครับขึ้นมาประโยคแรกเป็นอะไรนะครับบนคอร์ด G minor เนาะ
อ่าใช่
อ๋อมันคือแบบ ถูกไหมมันก็คือเป็นเหมือน
อืม
G minor เลย arpeggio เหมือนมันมีตัว
อยู่ใน G minor เลยครับ
G ตัวหนึ่งนะครับตัว D ตัวห้าแล้วลงมาตัว B flat ตัวสามนะครับ
อืมอืม
อ่าประโยคถัดมานะครับมันอยู่บน
ครับ
B B flat minor กับ C เจ็ด เนาะอ่ะ
อ่าครับ
อ่า
อืม
ตัวนี้ก็คือเป็นเล่นบน B มันจะขึ้นมาเป็นอะไรบ้างครับ ก็ดันสายเหมือนเดิม
ร้านสายมัน
แล้วก็ใช่ไหมครับเป็นเนี่ย B flat
ใช่ครับ
ก็เป็น minor ชัดๆเลยนะครับ B flat minor ชัดๆเลยมี
อ่า minor ครับ
B flat C แล้วก็ D flat นะครับ แล้วบนคอร์ด C
อืม
ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนเป็น
อ่าฮะ
C เจ็ด arpeggio เนาะมีตัวตัวห้าตัว
ครับ
G ครับแล้วก็ตัว minor เจ็ดนะตัวเจ็ด B flat แล้วก็มี
ใช่
มาลง root อ่าแต่อย่างที่บอกตอนคิดก็น่าจะเป็นเมโลดี้ก็คิดเป็นเสียงแหละเนาะแต่เราก็เห็นว่าเมโลดี้สวยๆลงกลืนๆมันก็จะเป็นคอร์ดโทนซะเยอะนะครับแต่ถ้ามี
ใช่ อืมอืม อ่าใช่ครับ
tension ก็จะแบบเตะหูมาเลย
ได้
ต่อจากนั้นมันอยู่บนคอร์ดบนคอร์ด
ครับผม
F สองห้องเอฟไนน์อ่ะปูเล่นเป็นอะไรครับ
อ่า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 
อ่าก็ฟังเหมือนจะส่วนใหญ่เป็นคอร์ดโทนแต่มี tension นิดหน่อยอะไรเงี้ยเล่น unison bend ใช่ไหมครับมีโน้ตอะไรบ้างที่เล่นเป็นอันแรก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ เอ่อ F A flat ครับ
อ่า แล้วก็ E flat เนาะ
E flat
C แล้วไปไหนต่อ
C แล้วไป A ลง F
ลอง root ตรงนี้เราก็จะเห็นเหมือนเป็น
ลง root
arpeggio เนาะ
ใช่ใช่เป็น arpeggio เลย
ใช่ไหม แล้วมีเนี่ยอ่า F A C E flat F แล้วก็มีไอตัวแรกอะเหมือนมี tension นิดหนึ่งเป็นตัว minor third อะ
อืมอืม
เป็นตัวเหมือนตัวสิบแต่เป็นสิบ minor นะครับ
อืม
อ่าก็ไอเดียก็เป็น arpeggio นะคิดเป็นเสียงใช่ไหม
ใช่ครับเป็น arpeggio เลยจบ
นะคิดเป็นเสียงมา แล้วก็มีประโยคสุดท้ายปิดอยู่บนคอร์ด
เรื่องสุดท้ายก็
B flat
ใช่ จบ root เลย
ก็ จบรู้เลยนะครับแล้วก็เห็นไอเดียรวมๆว่าปู่ก็เอาไอเดียที่เหมือนเล่นจากท่อนคอรัสอะที่มีดัน
ครับ
unison bend มาผสม
ครับ ครับ
ขยายความมันจะได้รู้สึกมันก็จะรู้สึกเป็นเพลงเดียวกันนะลายกีตาร์ใช่ไหมครับ
ใช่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 ครับ
อ่ะขอดูทั้งหมดอีกทีได้ไหมครับ
อ้าวมา one two three four
อ่าอะไรประมาณนี้
อืม ครับผม
ครับแต่อย่างที่ปู่บอกว่าปัจจุบันไม่เล่นแบบนี้แล้ว
ใช่ในในในโชว์ปัจจุบันจะเล่นเป็นคีย์ดีเลย
อ่าแล้วก็จะเล่นโซโล่ไม่เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ลง ลงมาครึ่งเสียงใช่โซโล่ก็จะ
อ่า
ปรับนิดหน่อยให้มันด้วย feel ของเราอ่ะ
ปัจจุบันตอนนี้เล่นเป็นยังไงครับเป็นคีย์ดีแล้วเนาะอ่าตอนนี้เริ่มเป็นคีย์ดีแล้วเหมือนเล่นจริงๆเลยตอนนี้เล่นเป็นไงลองดูครับ
เป็นคีย์ดีแล้วก็ อ่ามาในโชว์นะครับจะเล่นอย่างนี้
อ่าเล่นเป็นอย่างนี้แทนก็มีปรับนิดหน่อยเออ
มันไม่ต้อง มันไม่ต้องแบบแมสแมสแมสก็เล่นใกล้ๆอะไรเงี้ย
โซโล่ไปเลยนะครับแต่โน้ตก็กลุ่มโน้ตก็คล้ายๆเดิม
ใช่ครับ
คล้ายๆเดิมแต่มีการเหมือนเล่น tremolo เล่นอะไรผสมมันขึ้น
ให้มันแบบ มันๆหน่อย
แล้วผมเห็นคุณจะแบบถลายตัวลงไปกับพื้นเวลาโซโล่ตอนนี้อ่ามัน
อะไร <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
อันนี้ก็เราจะเห็นว่าชีวิตจริงศิลปินก็คือเพลงไหนที่ไม่ได้เล่นนานๆก็มีลืมต้องไปแกะเหมือนกันนะครับ
ใช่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 
แล้วก็อะไรที่เหมือนเราอยากปรับเปลี่ยนอ่ะเพราะเราเล่นเหมือนเดิมมาก็น่าจะโชว์แรกๆก็น่าจะเล่นเหมือนเดิมพอผ่านไปจุดนึงเราก็อยากจะแบบ
ใช่ใช่คือ ด้วย feel ด้วยเราก็อยากจะเหมือนเล่นอะไรแบบพอดีเล่นโดยไม่ต้องมองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สนใจคนดูมากกว่าแล้วก็อยู่ที่ตัวเองอะไรเงี้ย
นั่นคือเสน่ห์ของการเล่นสดนะมันคือการสื่อสารเราจะแบบปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้
ใช่ ใช่